อาจารย์อาจารย์ก็กล่าว กล่าวกล่าวต้อนรับทักทายนิดหน่อย แล้วอาจารย์ก็มาทำ ค่ะ
ก็อดทนนาน และมีใจปราณี ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด รักภรรยาของตนเหมือนรักตนเอง และภรรยาก็จงและในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบสอง ความว่าใครคบภรรยาและได้ความโปรดปรานจาก
สายใจวัฒนะกั้นตรง ต่อไปก็ชัยพัฒน์นะครับกิจเจริญประธานกลุ่มโยชูวาแห่ง ต่อไปก็
มนุษย์ผู้ชายอยู่บนโลกนี้เพื่อดูแลสรรพสิ่งแต่ว่า แต่ว่าอะไรครับแต่ว่าหาคู่ ที่เหมาะสมไม่เจอ จนพระเจ้าได้มีได้ชักซี่โครงของผู้ชายออกมา และเป็นผู้หญิง ผู้นี้และจะอารักขาเธอให้ปลอดภัย จะทนุถนอมเธอไว้ด้วยความรักจะเป็นผู้เล้าลมใจเธอและรับเธอไว้ไม่ว่าท่านจะร่ำรวยหรือยากจน ไม่ว่าสุขสบายหรือเจ็บป่วย จะรับและพิทักษ์รักษาเธอไว้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและจะผูกสมัครรักใคร่กับหญิงนี้แต่ผู้เดียวจนวันตายท่านสัญญาอย่างนั้นหรือ
ข้าพเจ้าสัญญา
ชัดเจนนะครับพี่น้องได้ยินใช่ไหมครับ ได้ยินชัดเจนนะครับ อธิษฐาน นะครับตามแบบอย่างปุโรหิต ของพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนืออยากให้นะครับพี่น้องคริสเตียนที่จะชูมือขึ้นมานะครับในการอธิษฐานด้วยกัน มีทั้ง
ขอพระยาเวห์ ทรงอวยพร และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์พระองค์ ทอแสง แก่ ท่าน